Yeah, oh, you love like that clicks. พี่น้องมาเบิ่งมุมโยเกิร์ตต่างๆ พี่น้องนี่นะคะ พี่ใบกินโยโยเกิร์ตนะคะ ตอนเช้าๆทุกวันนะคะ กับอ่า กับซีเรียลนะคะ เรากินโยเกิร์ตนะคะ อ่า coconut flavor นะคะเพื่อนเนาะกลิ่นมะพร้าวนะคะเพื่อนพี่ใบกินแบรนด์นี้นะคะ นี่นะคะเจลน่านะคะเจลน่านะคะ Greek นะคะ sweet and creamy นะคะเพื่อนๆเนาะนี่เนาะ best before twenty fifth January นะคะ ต้องกินก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะคะเพื่อนนี่เนาะเรากินโยเกิร์ตแบบนี้นะเพื่อนๆนี่เนาะทายเบิ้งพี่น้อง นี่นะคะเรา วันนี้เราได้นะเพื่อนๆเนาะโยเกิร์ตไข่และไก่นี่ไก่มันร้อนนั่นเพื่อนไก่มันร้อนนะคะพี่น้องถ่ายเบิ้งมุมโยเกิร์ตต่างๆพี่น้องอยู่ในห้าง Woolworths นะคะเพื่อนนี่เนาะมีหลายหลายอย่างนะเพื่อนโยเกิร์ตนะคะ พวกโยเกิร์ตแต่ว่าพี่บายชอบกิน coconut นะคะ coconut flavor นะคะ กลิ่น coconut นะคะ กลิ่นมะพร้าวนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะก็มีหลาย ๆ อย่างในห้างนะคะเพื่อนนี่เนาะสินค้ามากมายในห้าง Woolworths นะคะ ราคาค่อนข้างสูงกว่าห้างอื่นนะคะ ห้างนี้นะคะเพื่อนๆนี่เนาะอืม